สวัสดีครับผม ดูทีมงานตกปลาครับ นี่ อากาศกำลังดีเลยครับผม มาดูกันครับ
อ้าวไหนล่ะ กินยังหนักมือ เยอะเป็น
เออทางนี้ไม่เก็บแรงหรอกทางนี้วัดอย่างเดียว ฮะ ให้ดูครับให้ดู ให้ดูอีกมุมครับ นี่ มุมนี้จะได้ถนัดหน่อย ตรงกลางเลยครับสังเกตที่ตรงกลาง วัดอีกแล้ว วัดอีกแล้ว
เป๊กก่อน
อะไรนะ
นู่น
ปลาปลาขึ้นมาดู
นกกาบัวมาแล้ว
อุ้ย มาแล้วเหรอลากมาแล้ว ลากมาแล้วครับลากมาแล้ว ลากมาอีกแล้ว ปลาอะไรปลาอะไร
ยกอะไรปากเลย
ปลาอะไร
กาบัว
อุ้ย อุ้ย
ปลายืด
อุ้ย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 
มาแล้วมาแล้วอู้ใส่หากินใส่หากินพี่น้อง ใส่หากิน
อุ
พี่น้องพน้าวันเอาขึ้นแล้ว
้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ
โอ้เกือบหลุดอ่ะใส่กระชัง
กีดยานหลุดใส่ปากก็ซักเลยปะ จากเรือคอยแพ้นี่
อันนี้ นาที ผ้า
นี่ใช่นี่หกขีดนี่
เนี่ยผ้าอยู่ตรงเสาอะนะ
ทางโน้นก็มาทางนี้ก็มา
ตาอยู่ข้างหลัง มือเขาเจ้าน้ำอยู่เจ็ดวิ
หืม หืม
ง่าย
ฝั่งโน้นวัดอะไรมา อุ้ย อะไรไม่อยู่ไม่อยู่ไว้ตรงนั้นแหละ
หลังเยอะหลังหลังหลัง
อุ้ย เอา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  ลุ้นกันครับ เฮ้ยวัดอีกแล้ว เอ้ยวัดเลย
น่าจะมีสองอันเนาะ
วัดอีกแล้วเหรอ ฮะ
น่าจะมีสองอัน
น่ามีสองอันเหรอ
ตั้งด้วยอันนึง ไอ้นี่ไหมที่หนีบ
มันมันมีอันหนึ่งอยู่แต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้เลย
ตั้งตั้งคู่อย่างนี้เลย
เออมันมีอยู่ เอ้าไม่อยู่เหรอ ว้าย ลงเบ็ดไม่ทันเนี่ยสองคัน
เหยียดด้วยกัน เนี่ยเนี่ย
สองคันไม่ทันเลย
ว้ายใครเอากอหญ้ามาเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เออ
โน่นน่ะบ่ายเย็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแทรกสักคันอยู่ตีไว้คันหนึ่งตีมันนี่คันหนึ่ง
แล้วแต่ครับ
คอยดู
เขาสี่คันก็ยังพันกันมุ่นอยู่
เออ พอได้สนุกเนี่ย
แล้วแต่ครับจะเอามาตรงไหน
เออจะได้สนุกครับสนุก โอ้ตกให้สนุกเลย
เขาไม่ว่าครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อข้างใน
ตีลงไปปุ๊บเขาได้เลยอ่ะ
เขาไม่ได้ว่าครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย
เต็มกระชังแน่ปะ
อยู่ไหม อยู่ไหมป๋า
เหลือสิ
อยู่ไหมอยู่ไหม เฮ้ย
เอา
อยู่อยู่อยู่
นี่เอาของ
ปลาอะไรอ่ะ
ดอก
ของ
อ่าได้มาเฉยเลย
หลังเนื้อหลัง
ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ลุ้นกันครับ
นี่ข้าว